สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า กฎหมายตราสามดวง อันว่าด้วยเรื่องการประหารเจ็ดชั่วโคตร เรียงตระกูลกันอย่างไร ใครโดนบ้าง วันนี้ทางช่องพร้อมเล่าสู่กันฟังครับ ฟังดูเป็นเรื่องน่าสลดหดหู่ใจ แต่มันก็เป็นกฎหมายที่เกิดขึ้น และในอดีตก็ได้ใช้กฎหมายในลักษณะดังกล่าวมาแล้วด้วยเช่นกัน สังหารเจ็ดชั่วโคตร หมายถึงเฉพาะหนึ่งนักโทษและเมียของนักโทษ สองลูก สามหลาน สี่เหลน ห้าพ่อแม่ หกปู่ย่าตายาย เจ็ดทวด ซึ่งก็ถือว่าเกือบจะหมดวงตระกูลเช่นกัน แต่ก็ยังคงหลงเหลือญาติอยู่บ้าง ในหนังสือกฎหมายเก่าครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งใช้มาจนกระทั่งถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่ห้า ปรากฏว่าโทษที่ต้องสังหารกันทั้งโคตร ประหารเจ็ดชั่วโคตร เป็นโทษอยู่ในกฎหมายกฎมณเฑียรบาล และลักษณะกบฏศึก ซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลายมาตรา ลักษณะของโทษนั้นระบุเอาไว้อย่างชัดเจน หากแต่ว่าเป็นภาษาเก่า เกรงว่าการนำมาเล่าสู่กันฟัง จะงงๆว่ามันหมายความว่าอย่างไรกันบ้าง อีกอย่างรายละเอียดเกี่ยวกับการลงโทษนั้น อ่านแล้วก็ให้รู้สึกขนลุก ถึงการกระทำของมนุษย์ที่มีต่อกัน ผู้ฟังอาจเกิดความรู้สึกสลดหดหู่ใจ กับการลงโทษที่เคยเกิดขึ้นจริงในอดีต เขาลงโทษกันถึงขนาดนั้นเชียวหรือ ขอยกตัวอย่างแค่เพียงบางเรื่องนะครับ เช่นการทุบศีรษะให้แตกเกิดเป็นรูขนาดใหญ่ แล้วเอาเหล็กแดงๆยัดลงไปในรูกะโหลกนั้น ฟังแล้วรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับ คนถูกทำโทษอาจจะตายตั้งแต่กะโหลกแตกแล้ว นอกจากนั้นยังมีการนำเอาน้ำมันเดือดๆเทรดราดกันตั้งแต่ศีรษะจนกว่าจะตาย อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าสลดหดหู่อย่างยิ่งกับการลงโทษในสมัยก่อน จึงขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ แต่ว่าจะขอเน้นย้ำกฎมณเฑียรบาลที่มีมาในประวัติศาสตร์นั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง และก็มีผู้ถูกทำโทษนั้นมาแล้ว การประหารเจ็ดชั่วโคตรที่เกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน